ขั้นตอนการเคลมประกันรถกรณีน้ำท่วม
1. ถ่ายรูปหรือวิดีโอไว้เป็นหลักฐานค่ะ ยิ่งเห็นระดับน้ำชัดเจนเท่าไหร่ยิ่งดี 2. ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจทำให้เครื่องยนต์พังหนักกว่าเดิมค่ะ
3. รีบติดต่อบริษัทประกันทันที เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบความเสียหายค่ะ
4. เตรียมเอกสารให้พร้อม ได้แก่ ใบขับขี่ บัตรประชาชน ทะเบียนรถ และกรมธรรม์ประกันภัย 5. เจ้าหน้าที่จะเข้ามาประเมินความเสียหาย เพื่อดำเนินการซ่อม หรือชดใช้ ค่าทดแทนตามวงเงินคุ้มครองค่ะ แล้วบริษัทประกันจะจ่ายยังไง
ถ้าเสียหายไม่มาก เช่น ชิ้นส่วนบางอย่างชำรุด ประกันจะออกค่าซ่อมให้ค่ะ
ถ้าน้ำท่วมมิดขั้นจนซ่อมไม่ได้ บริษัทประกันจะชดใช้ให้ประมาณ 70-80% ของทุนประกัน หรือตามราคาประเมินรถค่ะ
รวมเบอร์โทรสำหรับแจ้งเคลมบริษัทประกันของเราค่ะ
บริษัท CHUBB สามัคคีประกันภัยจำกัดมหาชน โทร 1758 กด 2
บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชน โทร 02 624 1111
บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน โทร 1736